สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weapons History World หรือ WHW ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหาร ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของอำนาจการทำลายล้าง แต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรม ความเฉลียวฉลาด และบทเรียนอันล้ำค่าจากประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อปืน อาวุธที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน และเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์โลก ไม่ว่าจะเป็นการปกป้อง การพิชิต หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงอารยธรรม อาวุธชิ้นนี้ได้ทิ้งร่องรอยอันไม่อาจลบเลือนไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ และวันนี้เราจะมาไขปริศนาแห่งวิวัฒนาการของมัน จากจุดเริ่มต้นอันเรียบง่ายสู่ความซับซ้อนอันน่าทึ่งในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุม ตั้งแต่หลักการทำงาน อานุภาพ ไปจนถึงเรื่องราวเบื้องหลังการใช้งานจริง ที่เกิดขึ้นในสมรภูมิรบต่างๆ ทั่วโลก เราจะมาดูกันว่า ปืนได้ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร และมันได้พัฒนาไปในทิศทางใดบ้าง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เราจะเจาะลึกถึงเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังความน่าเกรง What we mean or be do and understand we are part of our world เป็นส่วนสำคัญของโลกเราจนถึงทุกวันนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ ที่จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลัง อำนาจแห่งคมเหล็กและดินปืนที่ได้หล่อหลอมชะตากรรมของมนุษยชาติมาโดยตลอด นี่คือเรื่องราวของปืนจากคมหินสู่คมเหล็กแห่งอนาคต ที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่เราจะไปถึงยุคของดินปืนและเหล็กกล้า เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอันเรียบง่ายของมนุษย์ยุคแรกเริ่ม ในยุคที่การเอาชีวิตรอดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัว เพื่อการล่าสัตว์ และการป้องกันตนเอง อาวุธแรกเริ่มเหล่านั้นอาจดูห่างไกลจากปืนที่เราคุ้นเคย แต่มันคือรากฐานสำคัญของแนวคิดในอันยิงวัตถุออกไปเพื่อสร้างความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นหินที่ถูกขว้างออกไปอย่างแม่นยำ หรือไม้ที่ถูกเหลาให้แหลมคมเพื่อใช้เป็นหอก สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของอาวุธระยะไกลที่เปลี่ยนเกมการล่าและการป้องกันตัวของมนุษย์ไปตลอดกาล จากนั้นเราก็ได้เห็นการประดิษฐ์คันธนูและลูกธนู ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญ มันช่วยเพิ่มระยะการโจมตี และเปลี่ยนวิธีการล่าสัตว์ของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง ปันปีและความแม่นยำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้มนุษย์สามารถล่าสัตว์ใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องเผ่าพันธุ์จากภัยคุกคามต่างๆ ในยุคนั้น คิดว่าอาวุธคือสิ่งชั่วร้ายที่นำมาซึ่งการทำลายล้าง แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ผมเห็นถึงความจำเป็นในการเอาชีวิตรอด และความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ในการประดิษฐ์เครื่องมือเพื่อการเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังงานเพื่อขับเคลื่อนวัตถุไปข้างหน้า คือก้าวแรกที่นำไปสู่การพัฒนาอาวุธที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคต และนี่คือบทแรกของเรื่องราวแห่งวิวัฒนาการที่เริ่มต้นจากความต้องการในการดำรงอยู่ของมนุษย์ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อมนุษย์ได้ค้นพบดินปืน การค้นพบที่เปลี่ยนโฉมหน้าการทำสงครามไปตลอดกาล จากการทดลองในภาคตะวันออก ดินปืนได้เดินทางข้ามทวีปมาสู่ยุโรป และนำไปสู่การประดิษฐ์ปืนในรูปแบบแรกเริ่ม ปืนเหล่านี้อาจดูเทอะทะและยิงได้ช้าในสายตาเราปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นมันคือเทคโนโลยีที่น่าสะพรึงกลัว และทรงอานุภาพ ปืนใหญ่ที่พี่พ่นควันและเสียงคำรามกึกก้อง สามารถทำลายกำแพงปราสาทที่เคยแข็งแกร่งได้อย่างง่ายดาย ขณะที่ปืนเล็กยาวอย่างอาเคบัส ก็เริ่มเข้ามาแทนที่ธนูและหน้าไม้ในสนามรบ ผมจำได้ว่าตอนแรกผมมองว่าดินปืน คือจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ไร้ขีดจำกัด แต่เมื่อศึกษาลึกลงไป ผมกลับเห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง การเปลี่ยนจากการใช้พลังงาน กลองของมนุษย์มาเป็นการใช้ปฏิกิริยาเคมีเพื่อขับเคลื่อนกระสุน คือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ มันไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการรบ แต่ยังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมและการเมือง ป้อมปราการที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ก็เริ่มเสื่อมความสำคัญลง กองทัพต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธี และความได้เปรียบทางเทคโนโลยีกลายเป็นปัจจัยชี้ขา ได้สงคราม นี่คือยุคที่ดินปืนได้จุดประกายการปฏิวัติและเปิด ประตูสู่ยุคใหม่แห่งอาวุธปืนที่จะพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธ ก็เข้าสู่มิติใหม่ โรงงานขนาดใหญ่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด เครื่องจักรไอน้ำและกระบวนการผลิตแบบสายพานลำเลียงทำให้สามารถผลิตอาวุธได้ในปริมาณมหาศาล และด้วยมาตรฐานที่สม่ำเสมอมากขึ้น นี่คือยุคที่ปืนไรเฟิลแบบบรรจุกระสุนท้ายรังเพลิง เข้ามาแทนที่ปืนขาบศิลาแบบเดิมๆทำให้การยิงรวด เร็วและแม่นยำขึ้นอย่างก้าวกระโดด ปืนพกรีวอลเวอร์ก็ถือกำเนิดขึ้นทำให้ทหารและพลเรือนมีอาวุธที่พกพาสะดวก และยิงได้หลายนัด ผมเคยคิดว่าการผลิตจำนวนมากเป็นเพียงเรื่องของประสิทธิภาพ แต่เมื่อมองลึกลงไป มันคือการเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามอย่างแท้จริง กองทัพสามารถติดอาวุธให้ทหารได้เป็นจำนวนมากทำให้ขนาดของกองทัพและความรุนแรงของสงคราม เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การออกแบบอาวุธเริ่มซับซ้อนขึ้น มีการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพของกระสุนและกลไกการยิง ความแม่นยำระยะหวังผล และอัตราการยิงล้วนถูกพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือช่วงเวลาที่เทคโนโลยีและการผลิตได้หลอมรวมกัน เพื่อสร้างอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงกว่าเดิม และปูทางไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ในอนาคตที่จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ แล้วโลกก็เข้าสู่ยุคแห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง สงครามที่แสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันน่าสะพรึงกลัวของอาวุธปืนที่พัฒนาไปถึงขีดสุด ปืนกลที่สามารถยิงกระสุนได้นับร้อยนัดต่อนาที ได้เปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นนรกบนดิน ทหารต้องติดอยู่ในสนามเพลาภายใต้ห่ากระสุนที่โปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย ปืนไรเฟิลที่แม่นยำและเชื่อถือได้ กลายเป็นอาวุธมาตรฐานของทหารราบทุกคน และการมาถึงของปืนกลมือ ก็เพิ่มขีดความสามารถในการรบประชิดให้สูงขึ้นอย่างมาก ผมเคยเห็นภาพความเสียหายจากสงครามเหล่านี้มามาก แต่การได้ศึกษาถึงรายละเอียดของอาวุธและผลกระทบของมันทำให้ผมตระหนักถึงความสูญเสียอันมหาศาลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่คือชีวิตนับล้านที่ต้องดับสลายครอบครัวที่ต้องพลัดพรากและบาดแผลทางจิตใจที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ การพัฒนาอาวุธในยุคนี้ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การทำลายล้าง แต่ยังรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการสังหารหมู่ การออกแบบที่คำนึงถึงความเร็วในการผลิต และความทนทานในสนามรบทำให้ปืนเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือแห่งความตายที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีแห่งการทำลายล้างอย่างไร้ขีดจำกัด บทเรียนที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลง โลกก็เข้าสู่ยุคแห่งความตึงเครียดครั้งใหม่ นั่นคือสงครามเย็น แม้จะไม่มีการปะทะกันโดยตรง ระหว่างมหาอำนาจ แต่การแข่งขันทางอาวุธก็ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายล้างโลกได้ทั้งใบ แต่ภายใต้ร่มเงาของภัยคุกคามนิวเคลียร์ อาวุธปืนขนาดเล็กก็ยังคงได้รับการเปรียบการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปืนไรเฟิลจู่โจมอย่าง เอ เค สี่สิบเจ็ด และ เอ็ม สิบหก ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคนี้ ด้วยความทนทาน ประสิทธิภาพ และความสามารถในการผลิตจำนวนมาก ทำให้มันแพร่หลายไปทั่วโลก และถูกใช้ในความขัดแย้งระดับภูมิภาคมากมาย ผมเคยรู้สึกสิ้นหวังเมื่อเห็นว่าแม้จะผ่านสงครามโลกมาแล้ว มนุษย์ก็ยังคงสร้างอาวุธที่ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อมองลึกลงไป ผมเห็นถึงความซับซ้อนของสถานการณ์การถ่วงดุลอำนาจด้วยอาวุธนิวเคลียร์ Paradoxically ได้สร้างความสงบสุขที่เปราะบางขึ้นมา เพราะไม่มีใครกล้าที่จะจุดชนวนสงครามเต็มรูปแบบ ในขณะเดียวกันอาวุธปืนขนาดเล็กก็ยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการรบแบบกองโจร การก่อความไม่สงบ และการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ นี่คือยุคที่อาวุธไม่ได้เป็นอีกเพียงเครื่องมือทำลายล้าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอุดมการณ์และส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระดับโลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด และเดิมพันอันสูงลิ่ว ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีได้ก้าวเข้าสู่สนามรบอย่างเต็มตัว อาวุธปืนไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กกล้าและดินปืนอีกต่อไป แต่ได้ผสานรวมเข้ากับระบบอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ และปัญญาประดิษฐ์ เรากำลังเข้าสู่ยุคของอาวุธแม่นยำสูง และสงครามไร้คนขับ โดรนติดอาวุธสามารถปฏิบัติการโจมตีได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล ปืนไรเฟิลยุคใหม่มีระบบเล็งเป้า อัตโนมัติ และกระสุนที่สามารถปรับทิศทางได้กลางอากาศ ผมเคยคิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้สงครามสะอาดขึ้น แต่เมื่อได้ศึกษา ผมกลับเห็นถึงความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น มันทำให้การตัดสินใจในสมรรภูมิรบยากขึ้น และเส้นแบ่งระหว่างพลเรือนกับนักรบก็เริ่มเลื่อนรางลง การพัฒนาอาวุธในยุคนี้มุ่งเน้นไปที่การลดความเสี่ยงต่อชีวิตทหาร การเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีและการรวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์ นี่คือยุคที่สงครามไม่ได้จำกัด อยู่แค่การปะทะกันของกองทัพขนาดใหญ่ แต่ยังรวมถึงการโจมตีทางไซเบอร์ การทำสงครามข้อมูล และการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ อาวุธปืนยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการรบ แต่บทบาทของมันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันกลายเป็นส่วนหาหนึ่งของความขัดแย้งบนโลกใบนี้ ตลอดการเดินทางของเราใน Weapons History World เราได้เห็นวิวัฒนาการของอาวุธปืนจากจุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย สู่ความซับซ้อนทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเทคโนโลยีใด ๆ คือมนุษย์ผู้สร้าง ผู้ใช้และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอาวุธเหล่านี้ ผมเคยหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดทางเทคนิคของปืนแต่ละกระบอก แต่เมื่อผมมองลึกลงไปในประวัติศาสตร์ ผมเริ่มเห็นถึงการตัดสินใจของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังทุกการใช้งาน ทุกการประดิษฐ์ และทุกการทำลายล้าง มันไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจการยิง หรือความเร็วของกระสุน แต่มันคือเรื่องของความรับผิดชอบ การตระหนักรู้ว่าอาวุธเป็นเพียงเครื่องมือ และพลังที่แท้จริงอยู่ที่มือของผู้ใช้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมุมมองของผม ผมเริ่มเข้าใจ ว่าความรู้เกี่ยวกับอาวุธไม่ได้มีไว้เพื่อสรรเสริญ การทำลายล้าง แต่เพื่อทำความเข้าใจถึงผลกระทบของมัน และเพื่อหาทางป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดซ้ำรอย การศึกษาประวัติศาสตร์ของอาวุธทำให้ผมตระหนักว่า มนุษย์มีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ แต่ก็มีความสามารถในการทำลายล้าง ที่น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน นี่คือจุดที่ผมเริ่มมองเห็นถึงความสำคัญของการใช้ความรู้เพื่อ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่า เพื่อหาทางออกที่นำไปสู่สันติภาพ และเพื่อตอกย้ำว่าอนาคตของอาวุธและมนุษย์นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราทุกคน เมื่อเราเข้าใจถึงพลังและผลกระทบของอาวุธปืนแล้วคำถามต่อไปคือ เราจะอยู่ร่วมกับมันอย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนี้ โชคดีที่มนุษยชาติไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้างอาวุธ แต่ยังคงพยายามหาทางออก เพื่อลดความรุนแรงและสร้างสันติภาพ เราได้เห็นความพยายามในการควบคุมอาวุธ การเจรจาสันติภาพ และการริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์ ผมเคยคิดว่าสันติภาพเป็นเพียงความฝันที่เลือนลาง แต่เมื่อได้เห็นความพยายามเหล่านี้ ผมก็เริ่มมีความหวัง การนำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการป้องกันประเทศ การรักษาสันติภาพ หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ อาวุธไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายล้างเพียงอย่างนี้เดียวแต่ยังสามารถเป็นเครื่องมือในการปกป้องชีวิตและเสรีภาพได้อีกด้วย การเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทำให้เราตระหนักว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว ไม่ได้นำมาซึ่งสันติสุขที่ยั่งยืน การหันหน้าเข้าหากัน การเจรจา และการสร้างความเข้าใจคือนั้นต่างที่จะนำไปสู่การยุติความรุนแรง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึก นึกได้รับการปลอบประโลม และมองเห็นถึงทางออกที่เป็นไปได้สำหรับ อนาคตที่มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีแห่งอาวุธได้อย่างรับผิดชอบและมีสติ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางอันยาวนานใน WeaponsHistoryWorld ตลอดเส้นทางนี้ เราได้เห็นปืนวิวัฒนาการจากเครื่องมือล่าสัตว์ที่เรียบง่าย สู่เทคโนโลยีสุดซับซ้อนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลกได้ในพริบตา เราได้เห็นอานุภาพของมันที่ทั้งสร้างและทำลายล้าง และได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา วิวัฒนาการของอาวุธไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึง ความหวัง ความกลัว ความเฉลียวฉลาด และความรับผิดชอบของมนุษย์ ผมเคยคิดว่าอาวุธคือสิ่งแยกขาดจากเรา แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันคือส่วนหนึ่งของชะตากรรมมนุษย์ ที่ถักทอเข้ากับประวัติศาสตร์ของเราอย่างแยกไม่ออก อนาคตของอาวุธและอนาคตของมนุษยชาติ ล้วนขา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราในวันนี้ ว่าเราจะเลือกใช้ความรู้และเทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่อสร้างสันติภาพ หรือเพื่อจุดชนวนความขัดแย้งต่อไป การทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ ไม่ได้มีไว้เพื่อจมปลักกับอดีต แต่เพื่อเรียนรู้จากมัน และเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า และนี่คือจุดบรรจบแห่งชะตากรรมที่เราทุกคนมีส่วนร่วม ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดิน ทางไปกับ WeaponsHistoryWorld ในวันนี้ ถ้าคุณชื่นชอบการ เดินทางแห่งความรู้เช่นนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอันน่าทึ่งในตอนต่อไป กดไลค์และแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้นี้ให้เพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับวิวัฒนาการของอาวุธ และบทบาทของมันในโลกของเรา ผมรออ่านความคิดเห็นของคุณอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับเบอร์